บางพลีระทึกดินสไลด์บ้านพังกระทบแล้ว33หลังคาเรือนเร่งอพยพชาวบ้านเผยสาเหตุเมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 20 มกราคมปภ.รายงานเกิดเหตุดินสไลด์ตัวบริเวณถนนซอยศรีสัมพันธ์หมู่ 15 ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการมีผู้ได้รับผลกระทบประมาณ33หลังคาเรือนไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตโดยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้อพยพผู้ได้รับผลกระทบเข้าที่พักชั่วคราวที่วัดบำรุตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการแล้วสำหรับสาเหตุเบื้องต้นพบว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นบ่อเลี้ยงปลาเก่าโดยทำการถมเพื่อทำเป็นที่พักอาศัยซึ่งอยู่ติดกับบ่อปลาที่เกิดจากการตักดินขายของเอกชนพื้นที่ประมาณ20ไร่โดยเจ้าหน้าที่ได้กันพื้นที่ดังกล่าวแล้วเพื่อป้องกันดินสไลด์เพิ่มเติมขณะที่นายสมศักดิ์แก้วเสนาในอำเภอบางพลีได้เข้าบัญชาการเหตุการณ์ในเบื้องต้นได้อพยพประชาชนผู้ประสบภัยและผู้ที่เสี่ยงภัยออกนอกพื้นที่โดยได้จัดที่พักพิงไว้ที่วัดบำรุสำหรับสาเหตุเบื้องต้นทราบว่าพื้นที่ดังกล่าวติดกับบ่อที่ตักดินขายของเอกชนประกอบกับดินที่ทรุดตัวเคยเป็นบ่อปลาเก่าและมีการถมที่ให้ประชาชนมาเช่าสร้างบ้านเรือนขณะนี้ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ